คือด้วยความที่พ่อครูเป็นคนที่ใจเย็นมากสำหรับผมนะ รอเวลาที่เหมาะสมพยายามให้ค่อยๆสอนยังไม่ได้ใช่ไหมรอบใหม่อีกได้อีกผมว่าใจตรงเนี้ยที่ผมบอกแล้วเห็นเราที่ความเวลาเราสอนนักเรียนอ่ะใจเราอยากได้อยากต้องเสร็จในนี้ต้องเป็นในวันนี้เธอต้องแก้ไขในวันนี้โอ้โหแล้วใจเราอย่างนั้นนะแต่ของพ่อครูเนี่ยดูดิรอเรามากี่ปียังค่อยๆไปอยู่วัดมา30 ปีได้แค่ไหนก็ค่อยๆไปค่อยๆสอนค่อยๆเสริมให้เรื่อยๆโดยที่ใจที่บอกว่าไม่เอาดังใจตัวเองว่าเธอควรได้แล้วนะไม่เธอได้เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นไม่หยุดที่จะสอนไม่หยุดที่จะให้นี่แหละคือสิ่งที่ประทับใจที่ผมนั่งมองครูบอกพ่อครูทำไมอดทนจังเรื่องบางเรื่องเนี่ยน่าจะฟันโชดน่าคนนี้น่าจะตบหัวตะโป๊ะหนึ่งก็ไม่นะยังประเมินแล้วคนนี้เขายังไม่พร้อมอ่ะให้คนนี้แต่บางครั้งพ่อครูเข่งหัวมันอีกโป๊กนึงให้รู้ว่าคิดอะไรและคนทำอะไรคนทำตัวยังไง มันแล้วแต่คนแต่เราเนี่ยแค่พ่อครูสะกิดบางเรื่องเราก็เฮ้ยเรื่องนี้บางเรื่องพ่อครูแค่สะกิดเราก็รู้ได้แต่บางเรื่องพ่อครูต้องอะไรก็ต้องเขกหัวมาบ้างเพื่อให้เราเข้าใจนี่คือสิ่งที่ผมว่าเป็นศาสตร์และศิลป์ที่พ่อครูให้แต่ละคนไม่เท่ากันนี่คือสิ่งที่น่ารักและเราได้มองดูโอ้ยไม่มีพ่อที่ไหนให้ความอบอุ่นขนาดนี้เลยครับ นี่คือสิ่งที่เรายังอยู่กับพ่อได้ถ้าพ่อครูหักเอาจะตายสงสัยเราหนีเหมือนกันนะ <laughs> แต่พ่อครูค่อยๆให้เราเรียนรู้แล้วก็พัฒนาครับนี่คือสิ่งที่น่ารักที่สุดครับ